นับตั้งแต่ลมประหลาดเริ่มพัดขึ้นบนเทือกเขาวายุเหลืองอีกครั้ง ชีวิตของเหล่าปีศาจน้อยนับวันก็ลำบากขึ้นเรื่อยๆ พยัคฆ์แนวหน้าและราชาแคว้นทรายต่างก็แย่งชิงอำนาจซึ่งกัน เคราะห์หนักจึงตกแก่เหล่าพังพรเหลือง สายเลือดของพวกเขาเกี่ยวพันกับทั้งสองฝ่ายอยู่เล็กน้อย จึงย่อมต้องเอาใจทั้งสองฝ่ายเป็นธรรมดา วันหนึ่ง แม่ทัพพังพรนั่งอยู่ริมลานทรายและนึกถึงความอัปยศอดสูที่ได้รับในช่วงหลายปีนี้ พลันเกิดความคิดอยากปลิดชีพตนเองขึ้นมา เขาหาต้นไม้แห้งต้นหนึ่งและแขวนผ้าคาดเอวเข้ากับกิ่งไม้ ก่อนจะเหยียบไปบนก้อนหินที่ทับซ้อนกัน เมื่อคล้องผ้าเข้ากับคอแล้ว ก็ถีบเท้าปล่อยตัวลง แต่แล้วก็เกิดนึกเสียใจขึ้นมา ความเจ็บปวดและความวิงเวียนทำให้เขาดิ้นรนสเปะสปะ ทว่าไม่ว่าเขาจะพยายามเพียงใด ก็มิอาจสลัดให้หลุดพ้นได้เลย ในเวลานี้เอง มีคนประคองเท้าทั้งสองของเขาไว้ เคียวแวววาวด้ามหนึ่งตวัดผ่านข้างลำคอของเขาไป และตัดเชือกจนขาด จากนั้นแม่ทัพพังพรก็รู้สึกเพียงว่าตนเองร่วงลงกับพื้น เขาหอบหายใจพลางมองไป ก็เห็นหญิงชราร่างผอมบางผู้หนึ่ง แบกตะกร้าสมุนไพรไว้บนหลังและเอ่ยกับเขาว่า ในเมื่อยังไม่พร้อมจะตาย ก็จงมีชีวิตอยู่ต่อไปให้ดีเถิด เมื่อกล่าวจบ หญิงชราก็เดินจากไปอย่างเชื่องช้า โดยไม่ได้มีท่าทีประหลาดใจที่เขาเป็นปีศาจแม้แต่น้อย แม่ทัพพังพรรีบแปลงกายเป็นพังพรเหลือง และติดตามหญิงชรากลับไปยังบ้านของนาง ก็พบว่ามีเพียงบ้านเก่าผุพังและห้องโถงที่ว่างเปล่า ในครัวไร้ข้าวสาร ในถังไร้เสบียง ที่แท้นางสูญเสียทั้งสามีและบุตร ต้องอาศัยเก็บโสมทะเลทรายไปขายเพื่อแลกเงินเล็กน้อยมาประทังชีวิต เมื่อแม่ทัพพังพรทราบเรื่องก็เกิดความรู้สึกเห็นใจในชะตากรรมอันคล้ายคลึงกัน จึงตัดสินใจอยู่ช่วยเหลือนางชั่วระยะหนึ่ง เขาแปลงกายเป็นชายชราลี้ภัย อ้างว่าตนไร้ที่พึ่งและขออาศัยอยู่ในบ้านของหญิงชรา เขาจะไปล่าสัตว์ยังเทือกเขาวายุเหลืองในเวลากลางวัน และขอให้ภูตศิลาน้อยช่วยซ่อมแซมบ้านเรือนในเวลากลางคืน ทั้งสองร่วมแรงร่วมใจกันจนมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง ชาวบ้านที่เห็นต่างพากันอิจฉาเป็นอย่างมาก วันหนึ่ง ชาวบ้านสองคนแอบย่องตามหลังแม่ทัพพังพรไปเงียบๆ ด้วยหวังจะดูวิธีการล่าสัตว์ของเขา ทว่ากลับเห็นเขาสะบัดกายคืนร่างเดิมกลายเป็นปีศาจพังพรเหลืองที่สวมใส่เสื้อผ้า บริเวณเอวคาดดาบโค้งวาววับ เมื่อเห็นว่าเขาเป็นปีศาจไม่ใช่มนุษย์ชาวบ้านก็รู้สึกราวกับว่าดาบเล่มนั้นจ่ออยู่ที่ลำคอ พวกเขารีบนำเรื่องนี้กลับไปบอกกล่าวคนในหมู่บ้าน ทุกคนจึงเชิญนักพรตมาปราบแม่ทัพพังพอน หลังจากที่ปีศาจพังพอนเหลืองตายได้ไม่นาน หญิงชราก็ล้มป่วยและสิ้นใจตามไป ทุกคนต่างร่ำลือกันว่าบ้านหลังนั้นอัปมงคล จึงจัดการแบ่งหนังสัตว์และสมุนไพรภายในเรือนก่อนจะจุดไฟเผาทำลายจนสิ้น ตระหนักซึ้งถึงรักดั่งมนุษย์ ฝึกตนสุดหยัดยืนโดดเดี่ยวไหว วายุเหลืองแดนเศร้าวังเวงใจ ท้ายสุดกลับจบไปด้วยจากลา แม่ทัพพังพอน